สวัสดีค่ะ มาวันนี้เดี๋ยวจะพามาทำ วุ้น กะทิใบเตย กะทิมันเหลืออยู่ประมาณนิดนึงนะตู้เย็น เดี๋ยวเราจะมาทำ กะทิ ใบเตย เดี๋ยวไปเก็บใบเตยก่อน
มาค่ะมาขอเก็บใบเตยเอามาขอใบเตยบ้านยาย เก็บเอาแค่ประมาณ สามสี่ใบสี่ห้าใบก็พอ ไม่เอาเยอะ
ได้ใบเตยมาแล้วเดี๋ยวมาล้างก่อน ล้างเสร็จแล้วก็เอาไปปั่น ปั่นแล้วก็เอาแต่น้ำเขียวๆมันอะ เอา ตัดไปชิ้นเล็กๆ มาเราจะมาใช้เครื่องปั่นเครื่องบดกระเทียม ใช้เครื่องบดกระเทียมเอา ใส่ จะใช้เครื่องปั่นใช้เครื่องปั่นผลไม้ก็ได้หรือจะใช้เครื่องปั่นกระเทียมก็ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องป่นให้ละเอียดก็ได้เพราะว่า เราจะเอาแค่น้ำมัน เดี๋ยวเราปั่นเสร็จแล้วก็เอาผสมน้ำ เดี๋ยวเราก็เอาเอาน้ำใส่ต่อ เอาน้ำใส่สักครึ่งแก้วก็พอใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียวก็พอ ประมาณนี้ ปิด เราปั่นเพื่อที่จะเอาน้ำใบเตยเป็นสีเขียว สีเริ่มเขียวแล้ว อันนี้คือได้ไปแล้วปั่นเสร็จแล้วมันจะออกเป็นสีเขียวหน่อย เอาแค่นี้พอเพราะว่าไม่ต้องเอาเยอะเพราะ ไอ้วุ้นเหลือแค่นิดเดียว เอาแค่นี้ ใบเตย อืม อ่าน้ำเป็นสีเขียว น้ำใบเตยประมาณ หนึ่งถ้วย ก็ประมาณหนึ่งแก้วพอดี เราจะใช้น้ำประมาณ เท่านี้ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งแก้วประมาณนี้แล้วก็ เทใส่หม้อ เทใส่หม้อ เอา ทำเป็นกะทิ ทำเป็นกะทิ เดี๋ยวเราจะตักผงวุ้นใส่ มันผงวุ้นนี้ ใส่สักครึ่งช้อนก็พอเนาะ เพราะว่าใส่แค่นี้ก็พอ ใส่แค่นี้ก็พอเราไม่ต้องใส่เยอะแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็คน คนคนคน อ่ะ คนให้วุ้นมันแตกก่อนแล้วค่อยเอาไป ตั้งไฟให้น้ำมันเดือด นี่แล้วก็คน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  เสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไฟ เสร็จแล้วก็เอามาตั้งไฟ ส่วนน้ำมันเริ่มเดือดแล้ว ควรสักประมาณหนึ่งถึงสองนาทีให้น้ำมันเดือด มันเดือดละ มันเดือดละ พอมันเดือดปุ๊บเราก็ พอมันเดือด พอมันเดือดเสร็จแล้วก็เอากะทิใส่ เข้มข้น เราก็มาเอากะทิใส่อันนี้เหลือแค่หน่อยหนึ่ง เทลงไป โอเคเสร็จแล้วก็ คน แล้วคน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  คนคนคน พอมันเริ่มเดือด พอมันเดือดแล้วเราก็ปิดปิดแก๊สปิดแก๊สเสร็จแล้วก็ เอาทิ้งไว้ พักไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ใส่ถ้วยหรือใส่อะไรก็ได้ พอเรา ทิ้งได้สักพักหนึ่งแล้วก็ ใส่จาน เดี๋ยวเอาใส่จานแล้วก็ เอาไป ทิ้งไว้สักประมาณสักสิบยี่สิบนาทีสักประมาณสิบนาทีก็ได้ให้มันแข็งตัว ให้มันแข็งตัว จากนั้นก็เป็นเอาน้ำใบเตย ก็ประมาณหนึ่งหนึ่งแก้วพอดี หนึ่งแก้วพอดี นะ ก็ประมาณนี้ อ่ะเทใส่หม้อ ก็ได้ประมาณหนึ่งแก้วพอดีจากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไปสักประมาณ ช้อนหนึ่งครึ่งช้อน สักประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้ ใส่อีกหน่อยนึงก็ได้ถ้าอยากให้เนี่ย ใส่ประมาณเท่านี้ แล้วก็คนลงไป แล้วก็ใส่แล้วก็คนลงไป คน มันก็จะเป็นสีเขียวๆอืมหอมกลิ่นใบเตย อันนี้ส่วนตัว ก็พูดไม่ชัดนะคะก็พยายามฟังให้เข้าใจเนาะ เพราะว่าเป็นคนพูดไม่ชัดมาตั้งแต่เกิด อ่ะแล้วก็คน คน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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอาสาไฟนะ คนก่อนให้ไอ้ ผงวุ้นมันละลายน้ำก่อน แต่ถ้าเราตั้งน้ำเดือดๆแล้วเอาผงวุ้นไปใส่ ผงวุ้นมันจะเป็นก้อนเป็นก้อนนะ ทำอย่างนี้ให้มันละลายก่อน แต่ถ้า จะทำเยอะ ก็ใช้น้ำประมาณอ่าสองถึงสามแก้วอย่างนี้ก็ใช้ผงวุ้นประมาณ หนึ่งช้อนครึ่งแต่ถ้าน้ำเยอะเราก็เพิ่มปริมาณไอ้ผงวุ้นถ้าเป็นสองถึงสามแก้วก็จะประมาณอ่าผงวุ้นประมาณหนึ่งช้อนครึ่ง หรือจะเอา เอ่อสองช้อนนิดๆนะฮะยังไม่ถึงสองช้อนประมาณหนึ่งช้อน ครึ่งๆอะไรอย่างเงี้ย ประมาณน้ำประมาณหนึ่งถึงเออสองถึงสามแก้วนะ ใส่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราใส่น้ำเยอะใส่ผงวุ้นน้อย มันก็ทำให้ไม่เป็นวุ้นแต่ถ้าเราใส่ผงผงวุ้นเยอะ มันจะจะแข็งแข็งเกินไปนะ แต่ถ้าต้องการทำปริมาณเยอะๆประมาณน้ำประมาณสี่ห้าแก้วแล้วก็ใช้แบบใช้ผงวุ้นประมาณสองช้อนสองช้อนสองช้อนอะไรอย่างเงี้ย คนเดี๋ยวเราเอาปลาตั้งปลาต่อ อันนี้เป็นกะทิ ที่เอาทำเมื่อกี้แล้วมันแข็งตัวแล้ว มันแข็งตัวแล้ว มันแข็ง เดี๋ยวเราจะเอามีดมาขูดทำเป็นคล้ายๆไอ้ เนื้อกะทิถ้าทำเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อน เราจะทำแบบคล้ายๆเนื้อมะพร้าวอ่อน อันนี้ขูดเอาก็ได้ มันจะเป็นให้ไหมถ้าอันนี้ขูด เป็นไหม มันจะเป็นไหม โอ้ได้ได้ได้ ทำให้เหมือนไอ้เนื้อมะพร้าวอ่อนอ่า เป็นไหม โอเคได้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 ทำแบบนี้ ได้ได้ได้ นี้คือทำเสร็จแล้ว จะเป็นแบบนี้ถ้ามีเอ่อไอ้ที่ขูดมะพร้าวก็สามารถเอาอันนั้นขูดแต่ตอนนี้มันไม่มีที่ขูดมะพร้าวก็เลยใช้แบบนี้เอา ประมาณ สวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะ แต่ถ้าใช้ที่ขูดมะพร้าวมันจะสวยกว่า นะประมาณนี้อ่ะโอเคได้แล้ว อ่าได้ได้ฟีลไอ้มะพร้าวอ่อนแล้วนะ มันก็เหมือนมะพร้าวอ่อนเนอะ เป็นอ่า น้ำใบเตยนะเอามาตั้งไฟคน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  คนให้มันเดือดก่อน อันนี้มันเริ่มเดือดแล้วเราก็ เอาน้ำตาลใส่ให้มันหวาน นะประมาณ อ่ะหนึ่งช้อน สองช้อนใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะเนาะ โอ้หอมกลิ่นใบเตย ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะแต่ถ้าไม่ชอบหวานก็ใส่แค่ช้อนสองช้อนก็พอความหวานขึ้นอยู่กับแต่ละคน นี้ยื้อหอมกลิ่นใบเตย นี่น้ำเริ่มเดือดแล้ว โอเคน้ำเดือดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็โอเค นะโอ้สีสีเขียว หอม หอมหอมกลิ่นใบเตย เออหอมมาก อย่างนี้วางลง แล้วก็ วางลง เอาแบบสวยๆหน่อย วางลง ให้มันเป็นฟีลแบบ เนื้อกะทิเนื้อเนื้อมะพร้าวอ่อนอะไรอย่างเนี้ย ประมาณนี้ โอเคได้แล้ว โอเคได้แล้วประมาณนี้แล้วก็เท วุ้นใบเตยลงไป เทเทเทวุ้นใบเตยลงไปแล้วเราก็เอาอันนี้ โรยหน้า ทำให้เหมือนเป็น อะไรนะ เนื้อมะพร้าว โอเค เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นวุ้น ไอ้ กะทิใบเตย เดี๋ยวเราจะมาหั่น โอ้ นะ นะ โอ้โห เราลองมาชิม อืม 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 หอมใบเตยแล้วก็หอมกะทิกะทิ จะจะหอมใบเตยกลิ่นหอมมาก อืม